สบายดี LT Vision จีนเปิดประตูเชื่อมแดนลาวรัฐฉาน ฝ่ายต่างประเทศของมณฑลยูนานมีหนังสือแจ้งไปยังสปป.ลาวแล้วก็รัฐฉานครับว่าจะเปิดประตูชายแดนที่เชื่อมระหว่างกันให้ประชาชนจากทั้งสองประเทศข้ามไปมาหากันได้อีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมนี้ครับหลังจากถูกปิดมายาวนานกว่า สาม ปีในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด โดยช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาฝ่ายการต่างประเทศมณฑลยูนานสาธารณรัฐประชาชนจีนมีหนังสือแจ้งเปิดด่านชายแดนจีนเมียนมาและก็จีนลาวตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ แปด มกราคมที่จะถึงนี้ครับเพื่อให้ประชาชนของทั้งสองประเทศสามารถเดินทางข้ามไปมาหากันได้อีกครั้งเหมือนเมื่อ สาม ปีก่อนในช่วงที่ยังไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การเปิดชายแดนครั้งนี้ครับเป็นไปตามนโยบายผ่อนปรนมาตรการโควิด สิบเก้า ที่ทางการจีนจะเปิดประเทศให้ประชาชนของตนเองสามารถเดินทางออกไปเที่ยวยังต่างประเทศได้และเปิดให้นักท่องเที่ยวนักธุรกิจจากประเทศอื่นๆสามารถเดินทางเข้ามาในจีนได้โดยไม่ต้องมีการกักตัวซึ่งจะเริ่มในวันที่ แปด มกราคมนี้นะครับโดยที่ชายแดนจีนลาวฝ่ายต่างประเทศมณฑลยูนานมีหนังสือมาเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาครับว่าจะเปิดชายแดนบ่อหานบ่อเต็นที่เชื่อมระหว่างเมืองบ่อหานเขตปกครองตนเองชาติไตสิบสองปันนากับเมืองบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาซึ่งจุดนี้ครับได้ถูกปิดห้ามประชาชนเดินทางเข้าออกมาตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เปิดให้รถบรรทุกสินค้าที่จีนและลาวซื้อขายกันสามารถข้ามไปมาหากันได้ ด่านบ่อหานและบ่อเต็นอยู่บนถนน อาร์ สาม เอ ที่จีนเรียกว่าคุนมั่งกงลู่หรือทางด่วนสายคุนหมิงกรุงเทพในช่วงก่อนเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า จุดนี้เป็นช่องทางที่คนจีนจากทุกพื้นที่ในประเทศสามารถขับรถข้ามแดนข้ามไปเที่ยวในลาวและบางส่วนยังขับตามถนนสาย อาร์ สาม เอ จากบ่อเต็นมายังเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วเพื่อเข้ามาในประเทศไทยได้ ปัจจุบันบ่อหานและบ่อเต็นคือจุดเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟลาวจีนที่หลังจากรถไฟวิ่งจากสถานีนครหลวงเวียงจันทร์มาถึงบ่อเต็นแล้วเมื่อลอดอุโมงค์มิตรภาพจีนลาวข้ามไปยังเมืองบ่อหานรถไฟลาวจะเชื่อมเข้ากับโครงข่ายเส้นทางรถไฟจีนที่สามารถใช้เดินทางต่อไปยังเมืองต่างๆทั่วประเทศจีนได้ส่วนชายแดนจีนเมียนมา ฝ่ายต่างประเทศมณฑลยูนานได้มีหนังสือว่าจะเปิดประตูเมืองสามจุดที่เชื่อมต่อเขตเจ๊เก่าหรือจีนเรียกว่าเจียเก้าในเมืองรุ่ยรี่เขตปกครองตนเองชนชาติไตและจิ๋วพัวเต๋อหงมณฑลยูนานที่ตรงข้ามเมืองหมู่แจ้จังหวัดหมู่แจ้ในภาคเหนือของรัฐฉานซึ่งถูกปิดมาตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี